สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเสริมทัพ มีตัวผู้เล่นที่เป็นหน้าใหม่ที่เชลซีให้ความสนใจเนี่ย สองถึงสาม คนเลย ยังไงก็เดี๋ยวติดตามข่าวได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ก็ไปลองเรียกว่า test กันได้นะครับ ก็มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ แล้วก็ใครกำลังมองหารถยนต์นะครับ ก็แนะนำโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Suzuki Easy Drive ครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ อ่ะ ข่าวต้องบอกว่าเยอะมากๆครับ ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะฮะ แล้วก็เชลซีนี่มีตัวละครลับอีกแล้วนะครับ ที่พวกเขาให้ความสนใจ อีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ นั่นก็คือนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็คือริคาโด คาลาฟิออรีนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากฟาบิโซ โรมาโน่นะครับ บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองหากองหลังเท้าซ้ายที่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงนะครับ แล้วก็ริคาโด คาลาฟิออรีเนี่ยคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยเชลซีกำลังจับตาดูกองหลังรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เห็นแฟนเชลซีบ่นแล้วก็อยากได้กองหลังรายนี้ แต่ตอนแรกดูไกลความเป็นจริง แต่ว่าล่าสุดโรมาโน่รายงานตอนช่วงเวลาเกือบประมาณตีสามครับ ว่าเชลซีสนใจริคาโด คาลาฟิออรีจริงๆนะครับ แต่ว่านักเตะคนนี้เนี่ยมีข่าวสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ฟาบิโซ โรมาโน่รายงานด้วยนะครับ ก็เขาบอกว่าเชลซีได้รับไฟเขียวจากอารอน อัลเซมิโนในเรื่องสัญญาและโปรเจกต์ไม่มีปัญหาครับ เรื่องข้อตกลงส่วนตัวเชลซีกำลังพูดคุยกับบูคาจูเนียร์ครับ เกี่ยวกับเรื่องค่าตัว ซึ่งค่าฉีกสัญญาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินสหรัฐนะครับ ดูแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะตามพวกเคลลี่แมน แล้วก็มาร์กิอูเข้ามานะ สำหรับเจ้าหนูอารอน อัลเซมิโนนะครับ ก็ดีแอตเลติกครับ สื่อที่เชื่อถือได้ก็บอกว่าอัลเซมิโนเนี่ยเตรียมย้ายไปอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวประมาณถ้าตีเป็นเงินปอนด์สิบเจ็ด ล้านปอนด์รวม add-on นะครับ คาดว่าอัลเซมิโนเนี่ยจะเซ็นสัญญา หก ปีและก็จะย้ายไปสตาร์บรูคแบบสัญญายืมตัวนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับมาร์กิอูนะครับ เพราะว่า The Athletic เนี่ยรายงานบอกว่ามาร์กิอูเนี่ยเตรียมที่จะเดินทางไปตรวจร่างกายที่ลอนดอนในวันนี้ แล้วก็เตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซี ขณะที่โรมาโน่ก็รายงานว่ามาร์กิอูเนี่ย ปฏิเสธเสนอข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากบาร์เซโลนาถึงสองครั้งนะครับก่อนจะย้ายมาเชลซีเพราะว่าเขาเชื่อในโปรเจกต์ของสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร์กิอูนี่เดี๋ยวเอนโซมาเรสกาได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มี ข่าวของจอชอาชิมปงจำได้ไหมฮะแบ็คขวาดาวรุ่งที่โดดเด่นอยู่ช่วงหนึ่งได้ลงเล่นสั้นๆนะครับก็อันนี้เป็นเลียมทูมี่จาก The Athletic ครับบอกว่าจอชอาชิมปงเนี่ยถูกประเมินค่าไว้สูงมากภายในเชลซีครับโดยพวกเขามองนักเตะรายนี้เป็นตัวเลือกลำดับที่สามต่อจากริสเตมแล้วก็มาโลกุสโต อาชิมปงเนี่ยคือเหตุผลหลักที่ทำให้บลูโคเลือกที่จะตัดสินใจ เซ็นกับลีมาไปที่สตาร์บูกแทนที่จะ เรียกว่าได้รับสัญญาลงเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับถ้าจำมันได้เป็นโดลิมาที่ตอนแรกจะเซ็นกับเชลซีเนี่ยปรากฏว่าเรามีจอชอาชิมปงเราก็เลยจะส่งเปโดลิมาไปสตาร์บูกแต่เปโดลิมาเขาไม่อยากไปสตาร์บูกครับสุดท้ายน่าจะจบที่วูฟแฮมตันนั่นแหละนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของจอห์นดูรันครับที่ช่วงนี้กระแสก็ดูเงียบๆไป นะฮะเขาบอกว่าตัวเลือกในการย้ายไปทีมอื่นนะครับเขาบอกผมไม่รู้ครับผมยังไม่ตระหนักอะไรถึงตอนนี้ผมโฟกัสกับการเล่นทีมชาติในศึกโคปาอเมริกาและต้องการนาทีที่จะลงเล่นสนับสนุนทีมให้มากที่สุดสำหรับหัวข้อเรื่องโอกาสในการเซ็นสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีคนที่คอยดูแลแล้วก็จัดการเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นดีลของดูรันเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่คืบเท่าไหร่นะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้มีข่าวที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับก็มีรายงานจาก The Athletic ครับบอกว่าเชลซีเนี่ย ได้ติดต่อไปยังเลสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคีแนนดูสบิรีฮอลครับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีโดยที่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับมิดฟิลด์รายนี้นะครับก็โดยที่ดูสบิรีฮอลเนี่ยสนใจจะย้ายมาเชลซีเท่านั้นนะครับถ้าจะออกจากเลสเตอร์ตัวนักเตะรายนี้ถูกมองว่าสไตล์และการเล่นเหมาะกับแผนการเล่นของเอนโซมาเรสกานะครับก็อยู่ดีก็มีข่าวเรื่องของคีแนนดูสบิรีฮอลซะอย่างนั้นซึ่งไม่ใช่แค่เจ้านี้ที่รายงานนะครับไม่ใช่แค่ทางฝั่งของ The Athletic รายงานเพราะว่าเมื่อสักประมาณเกือบเกือบตีสองบ้านเราเนี่ยแมตต์ลอเลยนะครับที่รายงานเป็น breaking news ครับเขาบอกว่าเชลซีสนใจในตัวคีแนนดูสบิรีฮอลแล้วก็มีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งครับผู้ฟังครับนั่นก็คืออาชิเกรครับกองกลางดาวรุ่งของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับถ้าใครเล่นฟุตบอลแมเนเจอร์หรือฟีฟ่าเนี่ยคนนี้นี่ สิบแปด สิบเก้า เองนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ผลงานใช้ได้กับเลสเตอร์เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ลงไปเล่นแบ็คขวาด้วยนะครับก็อยู่ดีบอร์ดบริหารมาให้ความสนใจนักเตะอังกฤษเฉยเลยนะฮะแล้วก็ชื่อของอาชิเกรก็โผล่มาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันครับเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้สอบถามในข้อมูลของมูริโลครับกองหลังของ Nottingham Forest นะครับซึ่งไม่ใช่แค่โรมาโน่รายงานนะครับเรื่องที่เชลซีสนใจมูริโลเนี่ย ทางฝั่งของเทเลกราฟครับ Daily Telegraph ก็รายงานว่าเชลซีสนใจ โมริโลเซนเตอร์แบ็กของฟอเรสต์ครับซึ่งมาเรสกาเนี่ยมองเขาเป็นเป้าหมายที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาแต่ว่าฟอเรสต์ประเมินค่าตัวไว้ถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์เชลซีเนี่ยได้ทำการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านคนกลางเกี่ยวกับสถานะของมูริโลและเห็นว่าเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูงเหมาะกับโปรไฟล์ของสโมสรภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกานะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้มีข่าวที่ผมว่าตีไว้เป็นลือเลยนะครับเป็นจาก Brian Taylor Sport นะครับซึ่งผมว่ามันแหมไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นไม่อยากให้แฟนเชลซีไปเรียกว่าพร่ำเพอมากเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีข่าวครับ สักประมาณเป็นข่าวจาก Daily Mirror นะฮะซึ่ง Daily Mirror เราทราบอยู่แล้วว่าลือแน่นอนก็บอกว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยให้ความสนใจที่เซ็นสัญญาหรือว่าชื่นชอบในตัวของอาเดโมล่าลุกแมนย้ำนะฮะอันนี้ลือแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันครับฟาบิโซโรมาโนรายงานบอกว่าจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ครับผู้รักษาประตูของบาเลนเซียแล้วก็ผู้รักษาประตูจอร์เจียที่โอ้เซฟอุตลุดเลยเซฟไปยี่สิบครั้งเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ต้องจับตามองภายในสัปดาห์หน้านะครับ มามาดาชวิลลี่สามารถย้ายออกจากบาเลนเซียด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรคือบาเลนเซียเนี่ยเซ็นสัญญากับดิมิเตรฟสกี้นะครับผู้รักษาประตูคนใหม่มาแล้วและยังคงหนักแน่นที่จะขายมามาดาชวิลลี่นะครับก็ผลงานยอดเยี่ยมนะสำหรับมามาดาชวิลลี่แต่เชลซีเนี่ยดูเงียบไปแล้วนะสำหรับมามาดาชวิลลี่นะครับ ขณะเดียวกันเดลี่เมลก็รายงานบอกว่าเชลซีมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลกับยาย่าไอริซี่เรรากีนะครับดาวรุ่งพรสวรรค์สูงมาร่วมทีมได้แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆใน Premier League ก็ตาม ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเชลซีและวิลล่าเนี่ย จะตกลงกันได้แล้วครับ ในดีลของจอห์นดูรันแต่การย้ายทีมของจอห์นดูรันเนี่ยต้องหยุดชะงักไปเพราะว่าเอนโซมาเรสกานะต้องการกองหน้าในแบบอื่นนะครับโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ แฟนเชลซีบอก happy นะฮะขอไม่เอาแล้วกันนะสำหรับทาง ด้านของ จอห์นดูรันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็ Daily Mail รายงานเป็น breaking news เหมือนกันว่า Ipswich Town เนี่ยพยายามที่จะปิดดีลกับโอมาริฮัตชิสันครับด้วยค่าตัวประมาณยี่สิบสองล้านปอนด์ถ้าจำมาได้ตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเชลซีจะ ปล่อยโอมาริฮัตชิสันที่ประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวคงเจรจาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี่แหละแต่ว่าสุดท้ายคงจะเหลือประมาณที่ยี่สิบสองล้านนะครับนอกจากนี้แมตต์ลอก็รายงานบอกว่าแม้ว่าเชลซีเนี่ย น่าจะปิดดีลกับมาร์คกิวเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไรเนี่ยแต่เชลซีก็กำลังมองหากองหน้าอีกคนนะครับแล้วก็เชลซียังต้องการนักเตะปีกขวาแล้วก็แบ็กซ้ายด้วยซึ่งถ้าจำกันได้นะฮะ มีข่าวกับปีกขวามาโดยตลอดแล้วก็แบ็กซ้ายมาโดยตลอดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะได้มาร์กิวแล้วแฟนเชลซีอาจจะได้ลุ้นอีกกับการเซ็นสัญญากับกองหน้าซึ่งดูแล้วเป้าหมายคงเดาไม่ยากอาจจะเป็นที่โจนาธานเดวิดนะครับที่เหลือก็มี รายงานจากแมตต์ลอเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจะ พยายามที่จะสร้างทีมให้มีศักยภาพเพื่อรับมือกับฤดูกาลที่ต้องลงเล่น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เกมรวมถึงฟุตบอลสโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยนะครับโอ้โหก็นโยบายบ้าๆบอๆเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของบอร์ดบริหารนะครับ ขณะที่จาคอบสตินเบิร์กครับก็มีรายงานเพิ่มเติมในช่วงดึกที่ผ่านมา บอกว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยหวังที่จะคว้าตัวมูริโลนะครับก็รายงานคล้ายๆกับหลายๆสื่อโดยที่จาคอบสตินเบิร์กจากการเดียนเนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่รายงานว่าเชลซีอาจจะแนบเทรโวโชโลบาเข้าเป็นหนึ่งในดีลนี้ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าขณะเดียวกันก็แมตต์ลอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเรื่องของที่เชลซีสนใจอาชิเกรนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลีสเนี่ยเขาบอกว่าลีสเนี่ยต้องการค่าตัวที่ประมาณสามสิบล้านปอนด์นะครับก็สนใจทั้ง ทางอาชิเกรแล้วก็ทางด้านของคีแนนดูสบิรีฮอลเลยนะครับสำหรับทางเชลซีครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะข่าวเชลซีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของคีแนนดูบิลรีฮอลกับอาชิเกรนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกับทั้งสองดีลนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโดยเฉพาะดูบิลรีฮอลเนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ